ทารกน้อยก็เจริญเติบโตขึ้นนะคะ จนกระทั่งเขาอายุ2ขวบวิ่งไปทั่วบ้านค่ะ เขาดึงหนังสือลงมาจากชั้นวาง หยิบอาหารออกมาจากตู้เย็น หยิบนาฬิกาของแม่ทิ้งลงโถส้วมและกดชักโครก Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย รักเธอชั่วนิรันดร์ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นการบอกถึงความรักของคุณแม่คนหนึ่งค่ะ ที่รักลูกเสมอ ตั้งแต่ลูกเกิดมาจนลูกกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ คุณแม่เขาจะมีเพลงประจำตัวเพลงเพลงหนึ่งที่เอาไว้กล่อมลูกตลอดเวลา ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย แม่อุ้มทารกน้อยคนใหม่ไว้ในอ้อมกอดยกตัวไปมานะคะ แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ ทารกน้อยก็เจริญเติบโตขึ้นนะคะ จนกระทั่งเขาอายุ2ขวบวิ่งไปทั่วบ้านค่ะ เขาดึงหนังสือลงมาจากชั้นวาง หยิบอาหารออกมาจากตู้เย็น หยิบนาฬิกาของแม่ทิ้งลงโถส้วมและกดชักโครก บางครั้งแม่ก็พูดออกมาว่าเด็กคนนี้ทำให้ฉันเสียสติ แต่ในเวลากลางคืนนะคะ เมื่อเด็กน้อยเข้านอนแล้วแม่ก็จะคลานไปดูค่ะ แล้วก็จะบอกว่าแม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะรักลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ เด็กก็ค่อยๆโตขึ้นนะคะ จนอายุ9ขวบค่ะ ไม่ต้องการเข้าบ้านเพื่อมารับประทานอาหารค่ำ ไม่อยากอาบน้ำ เวลาคุณย่ามาก็พูดจาไม่น่ารักนะคะ แม่ก็อยากจะขายเขาให้กับสวนสัตว์เลย แต่ในเวลากลางคืนนะคะ เมื่อเด็กน้อยหลับเนี่ย คุณแม่ก็จะเข้ามากล่อมด้วยเพลงเดิมค่ะ แม่จะรักหนูไปชั่วนิรันดร์ แม่จะชอบลูกไปตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ เด็กชายก็โตขึ้นนะคะ โตจนเป็นวัยรุ่น มีเพื่อนแปลกๆหลายๆคน ใส่เสื้อผ้าแปลกๆ ดนตรีแปลกๆ บางครั้งแม่ก็รู้สึกว่าแม่อยู่ในสวนสัตว์ค่ะ แต่ในเวลากลางคืนนะคะ เมื่อเด็กวัยรุ่นหลับเนี่ย แม่ก็จะมาร้องเพลง แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะรักลูกตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ เด็กวัยรุ่นนะคะ ก็เติบโตขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นผู้ใหญ่ เขาออกจากบ้านไปค่ะ มีบ้านเป็นของตัวเองอีกมุมหนึ่งของเมือง แต่บางครั้งในค่ำคืนมืดนะคะ แม่ก็จะขับรถไป แล้วก็ไปหาผู้ใหญ่คนนั้นค่ะ แล้วก็กล่อมลูกนะคะ แม่จะรักเธอไปชั่วนิรันดร์ แม่จะรักลูกตลอดกาล ตราบเท่าที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของแม่ แต่แล้วนะคะ แม่คนนั้นก็แก่ตัวลง แก่ตัวลงค่ะ วันหนึ่งเธอโทรศัพท์หาลูกชายแล้วพูดว่า ลูกควรมาพบแม่นะ เพราะว่าแม่แก่และป่วยมากแล้ว ดังนั้นลูกชายจึงมาพบแม่ค่ะ เมื่อเขาเข้าประตูมานะคะ แม่ก็พยายามร้องเพลงเดิม แต่แม่ไม่สามารถร้องเพลงจนจบได้ค่ะ เพราะว่าแม่แก่มากแล้วก็ป่วยมาก ลูกชายเดินเข้าไปหาแม่ค่ะ อุ้มแม่ขึ้นมา แล้วก็กล่อมแม่นะคะ บอกว่าผมจะรักแม่ไปชั่วนิรันดร์ ผมรักแม่ตลอดกาล ตราบที่ผมมีชีวิตอยู่ แม่จะเป็นแม่ของผม น่ารักมากเลย เมื่อลูกชายกลับบ้านของตนนะคะ คืนนั้นเขายืนอยู่ตรงบันไดเป็นเวลานานค่ะ จากนั้นก็เข้าไปในห้องนะคะ อุ้มทารกน้อยบอกว่าพ่อจะรักหนูไปชั่วนิรันดร์ พ่อจะรักหนูไปตลอดกาล ตราบเท่าที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ หนูจะเป็นลูกของพ่อ เป็นเรื่องราวอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ของคุณแม่ คุณลูก แล้วก็คุณพ่อกับคุณลูกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ